สวัสดีค่ะ สวัสดีกับหอมแบ่งนะคะ วันนี้ เลิกงานมาแล้วก็มาขุดหอมแบ่งนะคะ หัวไม่ใหญ่อะ แค่นี้เอง ปลูกตั้งแต่ปีที่แล้วนะคะ ตั้งแต่ปีที่แล้วเดือน 9 เดือน 10 ประมาณนี้แหละ แล้วช่วงหน้าหนาวมันก็ไม่โตไม่อะไรนะคะ มันก็ชะงักนะคะ หยุดโต แล้วก็เพิ่งมาโตได้ 2 เดือนเนี่ยค่ะ ตอนช่วงหิมะละลายแล้วก็ อากาศเริ่มอุ่นขึ้นนะคะ หัวใหญ่สุดก็ประมาณนี้ค่ะ หอมแบ่งไหมคะ หอมแบ่ง ปลูกปีที่ 2 นะคะ ปีที่แล้ว เก๋ไม่รู้ว่าต้องเด็ดดอกมันออก เก๋ปล่อยให้ดอกมันบานแบบเหมือนดอกไม้เลย แล้วมันก็ไม่ลงหัว ปีนี้ก็เลยเด็ดดอกมันทิ้งนะคะ ก็ไม่ใช่ทิ้งสิ เอาให้คุณป้าคนญี่ปุ่นไป คุณป้าคนญี่ปุ่นเขาบอกเขาชอบ เขาเอาไปกิน แต่เก๋ไม่กินดอกหอมนะ เอาแต่หัวมัน เอาไว้ทำน้ำพริกหนุ่มเนาะ ไปแล้วค่ะ เอาหอมแบ่งมาให้ดูได้เท่านี้ ตัวนี้สวย ใหญ่สุดก็ประมาณเนี้ย บ๊ายบายค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะทุกๆคน สวัสดีค่ะ